ในห้องที่มืดมิดเงียบสงัดและน่าขนลุก มีเพียงแสงจากเทียนสลัวที่หลอมรวมกับความมืด สร้างเงาที่เคลื่อนไหวไปมาบนผนัง ภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนังห้องนั้นดูเหมือนจะมีชีวิต ภาพของชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเศร้าสร้อยแต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวถูกปกปิดด้วยสี่เหลี่ยมสีเบจ มือของเขาที่ปรากฏอยู่ดูเหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวหรือสื่อสารอะไรบางอย่าง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากมุมห้อง เขากำลังมองคุณอยู่ มันเป็นเสียงที่เย็นชาและน่าขนลุก แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากฉัน ฉันหันไปมองภาพวาดอีกครั้งและรู้สึกเหมือนมือของชายในภาพนั้นเคลื่อนไหวเล็กน้อย ฉันเดินเข้าไปใกล้และเมื่อฉันทำเช่นนั้นภาพวาดก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมันเหมือนกับว่ามีมิติที่ซ่อนอยู่ เสียงกระซิบกลายเป็นคำพูดที่ชัดเจน ปลดปล่อยเขา และในขณะที่ฉันจ้องมองมือของชายในภาพนั้นยื่นออกมาจากผืนผ้าใบ พยายามจะคว้าตัวฉันหัวใจของฉันเต้นรัวและฉันถอยหลังกลับไปที่ประตูแต่มันปิดลงอย่างแน่นหนาไม่มีทางหนีไม่มีทางรอดฉันหันกลับไปมองภาพนั้นอีกครั้ง และเห็นว่าชายในภาพนั้นหายไปแล้ว และตอนนี้มันเป็นฉันที่อยู่ในภาพนั้นทันใดนั้นเจฟก็สะดุ้งตื่นจากฝันร้ายพร้อมกับใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อออ คุณเป็นอะไรเจฟซาร่าภรรยาของเขาเอ่ยถามขึ้นไม่มีอะไรผมแค่ฝันร้ายเจฟกล่าวไม่มีอะไรก็ดีแล้วนอนต่อเถอะซาร่าพูดพร้อมหันหลังล้มตัวลงนอนต่อโดยปล่อยให้เจฟนั่งครุ่นคิดด้วยความสงสัยภายในใจ นับตั้งแต่เขาและซาร่าได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่หลังนี้ เจฟมักจะนอนไม่ค่อยหลับและมักจะฝันแปลกเกี่ยวกับภาพวาดชายชราที่แขวนที่ผนังบ้านทางขึ้นบันได แปลกแฮะเจฟบ่นพึมพำในใจพร้อมกับล้มตัวลงนอนแม้จะนอนไม่หลับก็ตามทีหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นก็ได้ผ่านไปหลายวันโดยไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งคืนหนึ่งค่ำคืนอันเงียบสงบกำลังจะหายไป วันนี้เจฟได้ไปกินเลี้ยงที่บริษัทปล่อยให้ซาร่าภรรยาของเขาอยู่ที่บ้านคนเดียวจนกระทั่งงานเลี้ยงเลิกก็เป็นเวลาดึกพอสมควรเจฟก็ได้กลับมาถึงบ้านทันใดนั้นเองขณะที่เขาจอดรถที่หน้าบ้านและลงจากรถเพื่อจะเปิดประตูทันใดนั้นสายตาของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นเงาเงาหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนยืนจ้องมองมาที่เขาด้วยความเป็นห่วงภรรยาเขาจึงรีบเปิดประตูและเดินไปทางของเงานั้นเพื่อตรวจสอบว่าเป็นใครเขาแทบไม่เชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริงนั่นก็คือซาร่าภรรยาของเขาอยู่ในอาการเหม่อลอยเหมือนคนละเมอกำลังก้าวเดินช้าๆอย่างไร้สติไปทางด้านบนดาดฟ้าของบ้านซาร่าคุณจะทำอะไรระวังนะมันอันตรายเจฟร้องห้ามด้วยเสียงอันดังแกมตกใจปราศจากเสียงตอบรับพร้อมกับร่างของซาร่าได้ร่วงดิ่งลงสู่พื้นหัวกระแทกเลือดไหลสาดกระเซ็นทั้งน้ำเลือดน้ำหนองส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วอาณาบริเวณเจฟถึงกับเขาทรุดและแทบเสียสติเมื่อเห็นภาพของซาร่าตายไปต่อหน้าต่อตาเฮ้เจฟนี่คุณฝันร้ายอีกแล้วเหรอซาร่าพูดพร้อมเขย่าตัวเจฟให้ตื่นขึ้นหลังจากได้ยินเจฟร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีดเมื่อเจฟได้สติจึงตื่นขึ้นพร้อมกับพูดว่าโอ้นี่ผมฝันร้ายอีกแล้วเหรอนี่หากเพื่อนชอบเรื่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะไม่แน่เพื่อนอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นได้รีบไปสำรวจในบ้านเลยค่ะว่ามีภาพเก่าโบราณในบ้านของเพื่อนๆหรือไม่